นี่เป็นดาราวะเนี่ยมันหล่ออย่างวะเนี่ย เขาคงนึกว่าถ้า ไม่ให้ราคากูกูจะฟาดมึงอะไรประมาณเนี้ย ขอโทษนะพี่ ฝาเดิมมีเนาะ
ฝาโบงไงพี่
อ่า
มีครับมี
โอเค
นี่เดิมเลยพี่ไม่เคยไม่เคยเล่นกับมันเลย เห็นแค่ท่อมา
ดี ดีแล้วเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดแต่งเครื่องแบงค์ไม่รับเลย
ใช่นั่นแหละผมผมไม่เอาเลย
ใช่
เกมเดิมมาโหลด
ยังยังดีว่ายังมีฝากระโปรงเดิมให้
มีมีของเดิมของแท้เก็บไว้อยู่
แต่ไม่เคยไปลงในเล่มนะไม่เคยแจ้งนะ
ไม่มีไม่มีไม่แจ้งครับ
นี่เป็นดาราวะเนี่ยมันหล่ออย่างวะเนี่ย
ไม่
ไม่ใช่นะ ขออนุญาตนะ
เอาเลยพี่ เดิมเลยคันนี้ไม่เคยทำสีไม่เคย
ไม่เคยทำสีเลย
ครับ
ไม่เคยทำสีเลยเหรอ
ไม่เคยพี่
ไม่มีเรื่องน้ำท่วมเนาะไม่มีเรื่องน้ำท่วมนะ
อยู่บนเขานะไม่ถึงแน่นอน
โอเค เพราะว่าเมื่อสามอาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
ประเมินราคารถลูกค้ามาหลายคันประมาณสามคันมีน้ำท่วม ก็แสดงว่าเริ่มรถน้ำท่วมเริ่มออกมาตลาดแล้ว เลยต้องระมัดระวังนิดนึง เขาคงนึกว่าถ้ามึงไม่ให้ราคากูกูจะฟาดมึงอะไรประมาณเนี้ย ขอโทษนะพี่ ผมผมไม่ต่อพี่สักบาทอะไรก็ได้ ไม่งั้น พี่ พี่ ลูกค้าบอกต่อราคาฟาดแน่ ไอ้นี่แม่งเฮี้ยนหมดแล้วด้วยไม่รู้ ถ้าเราซื้อเราต้องเปลี่ยนแม็กใหม่ แม็กนี้สำหรับเรามันถ้าเราเปลี่ยนยางด้วยแม็กด้วยหลายบาทเอ้ยถ้าเปลี่ยนยางหลายบาทแต่ต้องขับแม็กอีก ของเราจะจับเปลี่ยนแม็กยางใหม่เลยดีกว่า เอาแม็กใหม่ยางใหม่ใส่แล้วก็อันนี้ค่อยขายเอา ก็ดูจากทรงไม่มีตำหนินะรถสวยนะครับรถสวยฮะ รถสวยอย่างนี้ไม่ต้องต่อราคาครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากลัวที่ลูกค้าเอาเบสบอลมานะไม่ได้กลัวตรงนั้นนะแต่มันสวยไง